สวัสดีครับ สายช่างทุกท่าน วันนี้พอดีผมได้สินค้าใหม่นะครับ มาเพิ่งออกมาใหม่ๆเลยครับ ของยี่ห้อ XCORT นะครับ เป็นซีรีส์ตัวใหม่นะครับ สีเป็นสีเทาแลมโบนะครับ สวยมากนะครับ วันนี้ไม่ได้ลองนะครับ แต่จะมาพูดให้ฟังว่าเป็นยังไงนะครับ รูปร่างหน้าตา เอาตัวแรกก่อนนะครับ อันนี้ก็แถมกระเป๋ามา ที่จริงก็มีกล่องกระดาษอะไรละคู่มือแต่ผมเอาทิ้งหมดแล้ว ผมใช้กระเป๋ากระเป๋ามีแถมมานะครับ ตัวนี้นะครับเอาตัวแรกก่อน ใหม่ล่าสุดนะครับ สองพันยี่สิบสาม เนี่ย ใส่ตัวนี้ครับ อันนี้ที่ชาร์จนะครับ ที่ชาร์จนะครับ วัสดุเนี่ยอย่างดีนะครับ ที่ชาร์จ ตัวนี้แล้วก็แบตอ่าแบตสี่แอมป์นะครับ อัปเกรดใหม่อย่างดีหนักด้วยนะครับ สี่แอมป์นะครับ สวยงามมากนะครับ นะครับ ของยี่ห้อนี้เขาดีอยู่แล้ว ราคาจับต้องได้กลางๆนะครับ นี่แบตสี่แอมป์นะครับ ถ้าจะเช็คสถานะตรงนี้เลยครับโคตรเท่เลยครับ นี่ครับสีเขียวนะครับ เดี๋ยวมันออกเป็นขาวกดเนี่ยเขียวนะครับ นี่เขียวมือผมเขียว มีสามจุดเนี่ยมันก็จะวิ่งไปอย่างเงี้ยสถานะนะครับนี่ครับ อย่างเท่เลยครับ แบตนะครับอ่านี่แบตเนื้อแน่นครับทำดีครับสติงกงสติกเกอร์นี่ครับ ดูดีมีราศีแล้วก็นี่พระเอกของเรานะครับ โอเคมาหกร้อยนิวตันแต่ผมยังไม่ได้ลองนะครับ มาดูกันเนี่ยงานพลาสติกเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับ ตัวเล็กนะครับ แต่หนักแน่นหนักหนักน่าจะโลกว่านะครับ โลกว่านะโลสามสี่ขีดนี่แหละพอตัวนะครับแล้วก็ บี แอล บาเดตวันนี้บาเดตหมดแล้วนะครับหนึ่งทับสองนะครับสี่หนเคลมว่าหกร้อยนิวตันนะครับ แต่ยังไม่ได้ลองนะครับ มาชมดูจากสติกเกอร์นะครับ แบบเนียนๆเลยครับตัวนี้ทำแบบแน่นหนาเลยครับ สวยงาม สะท้อนแสงนะครับ XCORT ตัวใหม่ครับผมเพิ่งได้มา บางร้านตัวนี้ราคาจริงๆ บางร้านเนี่ยเขาเกือบ ห้าพัน นะครับ ราคา สี่พันเก้าร้อย บางร้านก็ครึ่งหนึ่งอ่ะครึ่งหนึ่ง สี่พันเก้าร้อย นี่เขารับประกันหนึ่งปี แต่ บางร้านเขาราคาครึ่งหนึ่งเขารับประกันสามปีนะครับ สองพันห้า สองพันสี่เนี่ย ผมเลยเอาตัว สองพันสี่ มา สองพันห้า มารวมส่งแล้วนะ สองพันห้า ใน Lazada หรือ Shopee ก็หาดูเอานะครับ จะเหลือให้ถึงมือเราหรือเปล่า มันมีไม่กี่ตัวเลย สามสี่ ตัว ครับ ผมว่าเป็นรุ่นนี้น่าจะขายดี เพราะว่าดูสี นี่ก็ดีนะครับ เนื้องานเนื้อพลาสติก เล็บผมอาจจะไม่สวยนะครับ เพราะว่าลูกสาวทำให้ เขาไปเรียนทำเล็บมา เหมือนดูแล้วเหมือนเล็บเน่านะ หลายคนอาจจะสงสัย แต่ไม่ใช่นะครับ ทำงานนอนทำงี้มันก็ร่อนออกมา โอเคนะครับ มาดูเรื่องบล็อกของเราดีกว่าเนี่ย แล้วก็ชอบอีกอย่างหนึ่งคือ มันตัวเล็กกระทัดรัดสีสวยนะครับ เทาเรมโบ แล้วก็ตัวนี้สติกเกอร์ XCORT นะครับ มันไม่ใช่สติกเกอร์ธรรมดานะครับ เป็นตัวนูนออกมาแล้วก็ปั๊มลงไปเนี่ยครับ แบบเหมือนแบรนด์ดังเลยนะครับ นี่ครับ ข้างหลังก็เป็น นะครับ สะท้อนแสงคือดูดีมีราคาครับ เขาทำมารุ่นนี้ ราคาจับต้องได้สวยงามนะครับ อันนี้ก็ที่ปรับนะครับ ปรับเหมือนปกติทั่วไปในระดับนะครับ ตัวอื่นทั่วไป แบตใส่แบตเข้าไปน่าจะได้เกือบสองโล หนักนะครับ ตัวเล็กๆเนี้ย ฟังเสียงนะครับ อันนี้ก็แน่นดี อันนี้ก็แน่นดีครับ ไม่มีคอน ไม่มีกระกระแดก นี่ก็แน่นนะครับ มีนิดๆ ฟังเสียงนะครับ อันนี้คันเข้าเบอร์สุด เดี๋ยวผมปรับเป็นเบอร์หนึ่ง นี่เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งนี่สามร้อย เบอร์สองนี่น่าจะสี่ร้อย เบอร์สามนี้หกร้อยนิวตัน ขันเข้านะครับ ส่วนขันออกน่าจะหกร้อยไปเลย กันน็อตร่วงเลยนะครับ อืม คือถ้าคลายแล้วเขาจะหยุดเอง ผมจะชอบใช้โหมดนี้ก่อนนะครับ รอบอาจจะไม่จัดเท่าไหร่ก็ดูไฟ นิ่งเลยครับ ตัวเล็กเต็ดไม่ไหวหนัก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 นะครับ แน่นแน่นแน่นหนัก ถ้าเป็นรถก็เป็นรถมินินะครับ ไม่ใช่ตัวเล็กจะเบานะครับ ตัวเล็กหนักนี่ชอบชอบครับตัวนี้ นะครับ แล้วก็นี่แถมกระเป๋า เรามาดูตัวที่สองนะครับ ซีรีส์ ที่ชาร์จเขาใช้งานได้ปกติ นี่ครับ นี่ก็ดูที่ชาร์จกันอ่อนนะครับ ชาร์จกับ สิบหกโวลต์นะครับ ตัวนี้ นี่ครับ ที่ชาร์จก็ดูดีครับ สติ๊กเกอร์สะท้อนแสง นะครับ สายยังไม่ได้แกะเลย เพิ่งชาร์จเสร็จเมื่อคืน นี่แบตครับ แบตนี่มัน ใช้กับ รุ่น สี่แอมป์ เอ้ยไม่ใช่ รุ่น สิบหก โวลต์ สี่เซลล์ทั่วไปไม่ได้นะครับ ต้องเฉพาะรุ่นเลยนะครับ เพราะตัวนี้เลยอ่ะ ใช้กับรุ่นเก่าไม่ได้เลยนะครับ สติ๊กเกอร์ก็ดูดีนะครับ สวยงาม หนักแน่นหนักเหมือนกันนะครับ นี่ครับ เป็นอย่างนี้ครับ เคยเห็นไหมครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ สิบหก โวลต์ สี่เซลล์ สีนี้สวยมากเลยเขียว เขียวใบตองอ่อน อ่า มาดูพระเอกของเรานะครับ นี่คือสว่าน จริงมันมีสว่านแบบใหญ่กว่านี้กระแทก แล้วก็ราคาจะสูงประมาณ พันเจ็ดร้อย นะครับ ตอนนี้ผมได้มาแบตหนึ่งก้อนกับที่ชาร์จ พร้อมใช้อะไรนี่แหละ ใน Shopee ได้มา พันสองร้อย นะครับ ใส่ยังไงนะลืมแล้ว เฮ้ยนั่นอย่างนี้แหละ นี่ครับ แน่นมากนะครับ ดูดีนะครับ โอเคนะครับ เนี่ยดูจากพลาสติกแล้วสวยงามมาก เนี่ยเป็นอย่างนี้ข้างหลังครับ นี่หนักนะครับ สองตัวนี้มีแต่ตัวแน่นๆหนักๆนะครับ มีปรับ torque ปรับอะไรได้ ผมชอบว่าที่มีปากอันนี้สิบใช้กับสิบมมนะครับ ขนาด สิบมม อืมสวย ผมแนะนำนะ ถ้าจะซื้อก็ พวกสว่านอย่างเงี้ย แนะนำให้เป็นหัวเหล็กดีกว่า เพราะตัวหัวพลาสติกเวลาทำงานไปเนี่ยมัน โดนอะไรก็ถลอกปอกเปิกหมด อันนี้ยังถ้าถลอกเราก็พ่นสีดำได้นะครับ หัวเหล็กดีกว่า แล้วก็ปรับ torque ปรับอะไร นี่ผมยังไม่ได้ลองใช้สักอันเลยนะครับ เพิ่งได้มานะครับ อันนี้เจาะนะครับ เจาะ ปรับช้าปรับเร็ว อืม อืม อันนี้ช้า เร็ว นะครับ นี่ก็ตัวนูนนะครับ ทำแบบ ดูดีมีราศีนะครับ ไม่กะโหลกกะลานะครับ ราคาพันสองแบตหนึ่งก้อน ถ้าพันห้าพันหกก็ได้แบตสองก้อนนะครับ พร้อมที่ชาร์จ อย่างนี้นะครับ ที่ชาร์จอย่างเงี้ย สีสวยครับ นี่สติ๊กเกอร์ครับ ไม่ธรรมดานะครับ สีเทาแลมโบนะครับ ไม่สกปรกง่าย แต่ก่อนถ้าเป็นรุ่นเก่ากว่านี้หน่อย ก็จะเขียวทั้งอัน โอ้ย จับแล้วก็สกปรกมากเลย บล็อกเหมือนกัน แต่ผมเจอตัวนี้มาใหม่ๆสดๆร้อนๆ โอ้ติดตาต้องใจจัดเลยครับ อืม ดูดิ สวยงามนะครับ ปรับ torque ปรับอะไรได้ เอาไปเจาะไม้เจาะเหล็กนะครับ ตัวนี้ สี่สิบห้า นิวตันนะครับ ถ้าแบตพวกนี้ถ้าทางนี้ ถ้ายี่ห้ออื่นถ้าบอก เจ็ดสิบ แปดสิบ นิวตันนี่ไม่ใช่นะครับ มันไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ ถ้าใส่แบตสี่เซลล์เนี่ยมันจะได้ประมาณ สี่สิบห้า นิวตันนะครับ นอกนั้นก็เป็นของเก๊ของ เขาเขียนขึ้นมาเฉยๆนะครับ แต่ก็ได้ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมพูดเยอะแล้ว สวยงามนะครับตัวนี้เด็กพกกระทัดรัด สว่านผมก็เล็กๆผมก็ชอบแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นเหมือนคล้ายๆบล็อกยื่นออกมาผมก็ไม่ชอบนะครับมันหนักไปแล้วก็มันเกะกะตรงนี้อันนี้มันจับง่ายนะครับ แต่ก็หนักนะครับผมว่าตีไปโลกว่านี่ นี่นะครับดูรูปบุทรงเอาตามงานนะครับ เนื้อดีนะครับ รีบหน่อยนะครับเห็นขายแล้วก็ เขามีไม่เยอะ ใน Shopee หรือ Lazada นะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากครับที่รับชม เดี๋ยวทดลองงานยังไงทั้งหมดนี้เขาจะเอามาลงให้อีกทีหนึ่ง โอเคครับขอบคุณครับ